สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ วันนี้ปิ่นมีสินค้าใหม่นำเสนอค่ะ ตัวนี้เลย พีสีแดงแรงฤทธิ์รถแทรกเตอร์ยันม่ารุ่น อี เอฟ สี่เก้าสี่ ที ค่ะ ตัวนี้ สี่สิบเก้า แรงม้า เร็วกว่า แรงกว่า คุ้มค่ากว่า ด้วยยันม่า สี่สิบเก้า แรงม้านะคะ ตัวนี้เครื่องยนต์เป็นดีเซล สี่ สูบ Direct Injection ตัวระบายความร้อนด้วยน้ำ ขับเคลื่อน สี่ ล้อ สี่ ดับเบิลยู ดี สอง เพลา สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ซีซี ค่ะ กับสินค้าใหม่ของเราพี่สีแดงยันม่า สี่สิบเก้า แรงค่ะ ตัวนี้มาพร้อมกับชุดใบมีดดันดินหน้านะคะ ด้านหน้าเป็นชุดใบมีดดันดินหน้าแบบคานล่าง ด้านหลังเราเกาะเป็นผานพวนใหม่จาก ซี เอ็ม ที ให้นะคะสำหรับตัวนี้สายดันสายไถไม่ควรพลาดค่ะ กับสินค้าใหม่ของเรา รถแทรกเตอร์ยันม่าขนาด สี่สิบเก้า แรงนะคะ ชมกันอย่างใกล้ๆค่ะ ตัวนี้รถสภาพสวยสมบูรณ์แล้วก็พร้อมใช้งานทุกระบบ สีสันสวยสดใสมากๆนะคะ ตัวนี้นะ สภาพยางนี่เลยค่ะ ยางหน้าเราให้ยางใหม่นะคะ ยางคู่หน้าเป็นยางใหม่ ยางหน้าเบอร์แปดขีดสิบแปดนะคะ ตัวนี้ยางหน้าเราให้เป็นยางใหม่ ส่วนยางหลังนะคะ เป็นยางเดิมคู่ตัว ดอกยางสูงสภาพสวยนะคะ ตัวนี้นะ ยางหลัง สิบสามจุดหกขีดยี่สิบหกนะคะ สภาพยางสวยนะ ตัวยางคู่หลังนะคะ กระทะล้อสีสันงามๆค่ะ ตัวนี้ ดูด้านท้ายกันนิดนึง นี่เลยค่ะ ด้านท้าย สวยงามมากๆนะคะ ตัวนี้เช็คเรียบร้อย ไม่มีรั่ว ไม่มีซึมค่ะ พร้อมใช้ พร้อมลุยทุกระบบนะคะ อุปกรณ์ต่อพ่วงด้านหลังคันนี้เราเกาะเป็นผานพวนให้เป็นผานหกใบยี่สิบสี่จาก ซี เอ็ม ที นะคะ ตัวนี้เป็นผานใหม่จาก ซี เอ็ม ที นะคะ ปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมเป็นตัวโรตารี่ เป็นตัดหญ้า เป็นผานบุกได้เลยนะคะ อุปกรณ์หลังสามารถปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมตามความต้องการการใช้งานได้นะคะ ยางหลังอีกด้านนึงค่ะ นี่เลยค่ะ ตัวนี้ยางหลังเป็นยางเดิมคู่ตัวสภาพสวยนะคะ ดอกยางสูงนะ ตัวนี้นะ สีสันสวยงามค่ะสำหรับ สี่สิบเก้า แรงคันนี้ ส่วนยางหน้าอีกด้านนึงนี่เลยค่ะ ยางหน้าเราให้เป็นยางใหม่ ยางหน้าเราให้ยางใหม่นะคะสำหรับตัวนี้นะ กับรถแทรกเตอร์ยันม่ารุ่น EF สี่เก้าสี่ ที นะคะ นี่ค่ะสภาพสวยๆเบาะนั่งไม่มีขาด หลังคงหลังคา นี่ค่ะไม่มีแตกนะคะ รถสภาพสวยมากๆสำหรับคันนี้นะคะ ชมกันอย่างใกล้ๆค่ะ ซูมให้ชมกันอย่างชัดๆเนาะเพราะหลายท่านอาจไม่สะดวกมาหน้าร้านสามารถจองจบกลางอากาศได้เลยนะคะ ตัวนี้นี่เครื่องสวยมากๆ นี่เลยค่ะ ไม่มีรั่วไม่มีซึมนะคะ ชุดใบมีดสวยๆนะคะ ปรับแต่งสีสันเรียบร้อยตัวนี้ สภาพงามมากๆเลยนะคะ สี่สิบเก้าแรงนะคะ ตัวนี้เก้าเกียร์เดินหน้าเก้าเกียร์ถอยหลังนะคะ ปิ่นพาดูชั่วโมงทำงานกันนิดนึง ตัวนี้ค่ะนี่เลย หกร้อยห้าสิบสามชั่วโมงเท่านั้น รถสภาพสวยนะคะ ห้องโดยสารกว้างนะคะ ตัวนี้นั่งสบายค่ะ นี่เลยค่ะ สภาพสวยๆ สีสันงามๆ สมบูรณ์พร้อมใช้งานทุกระบบนะคะ สำหรับยันม่าสี่สิบเก้าแรงคันนี้ ชุดใบมีดดันดิน่าจากยันม่านะคะ คันนี้นะตัวรถพร้อมใบมีดดันดิน่าด้านหลังเราเกาะผานใหม่ให้ ราคาเพียง สามแสนหกหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ สามแสนหกหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น เดี๋ยวเรามาชมวิดีโอการขับขี่ใช้งานกันค่ะ นี่เลยค่ะ เครื่องยนต์คันนี้นี่สวยกริบมากๆนะคะ เครื่องแน่นๆ แรงดีไม่มีตก ทำงานเดินเรียบไม่มีสะดุดเลยนะคะ ตัวนี้นะ สภาพเครื่องนี่สวยมากๆนะคะสำหรับยันม่า49 แรงคันนี้ค่ะ EF สี่ เก้า สี่ ที สี่สิบเก้า แรงม้า แรงกว่าเร็วกว่า คุ้มค่ากว่ากับยันม่า49 แรงนะคะ รถสภาพสวย สีสันสดใส เช็คเรียบร้อย สมบูรณ์พร้อมใช้งานทุกระบบ ท่านใดที่มองหากันอยู่นะ ยันม่า49 แรงหน้าร้านเรามีสินค้าเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะคะ ตัวนี้จดทะเบียนนะคะ ปี ห้าเจ็ด นะคะ คันนี้ปี ห้าเจ็ด นะคะ ตัวรถพร้อมใบมีดดันดินหน้า ด้านหลังเราเกาะผานพรวนใหม่จาก ซี เอ็ม ที ให้ รถสวยสภาพงามแบบนี้ในราคาเพียง สามแสนหกหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น สามแสนหกหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ ถูกใจสภาพเรื่องราคาเราคุยกันได้ค่ะ สอบถามสั่งซื้อได้เลยนะคะ ร้านอยู่กำแพงเพชร เปิดขายสินค้าทุกวัน มีบริการจัดส่งให้ทั่วประเทศแถมฟรีในระยะ สี่ร้อย กิโลแรกด้วย ปิ่นฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ ช่องหนูปิ่นแม่ค้ารถไถด้วยนะคะ แล้วเจอกันกับการรีวิวสินค้าคันใหม่ในร้านของเรา ขอบพระคุณค่ะ